สบายดีและสวัสดีเด้เอพ่อแม่พี่น้องเบิร์ตสุขสูข่คนโวบาสิเป็นพี่น้องทั้งฝั่งลาวทั้งฝั่งไทยทั้งต่างประเทศการยินดีต้อนรับเข่าสู่ซ่องบาตาบันเฮาคือเกานะ่าเนาะเป็นพี่น้องเนาะวันนี้เนาะบาตากับพ่อแม่พี่น้องเนาะมาที่บ้านดงพุงเนาะเมืองไซบุรีแขวงสวรรคีขี้เห็ดเป็นพี่น้องเลยกามาหาครอบครัวของเมตุนืดเพิ่นเลยเนาะบาตาเอกเบาได้มาเยี่ยมมาคอยเมตุเพิ่นได้โดาโดนตัวแล้วเป็นพี่น้องเลยเป็นยังไงเป็ดไก่เพิ่นอ่ะย้ายเตี๋ยะบ่อเดียวนี้เนาะ อาบอต้ากาซื้อไก่แน่มาให้เพิ่อนอตอนนั้นนะนะเพื่อนพี่น้องเลยเมื่อนี้เนาะกาได้มีคุณใหญ่ใจบุญเนาะเพื่อนไปอยูทั้งต่างประเทศแล้วเพ่พี่น้องเพื่อนกาซื้อเนาะพอมอนที่พมผักดีพ่อแม่พี่น้องเลยเน,นาะกาเนื่องในโอกาสเนาะครบรอบวันเกิดของลูกสาวเพื่อนพ่อแม่พี่น้องเพื่อนเนาะก็ได้ฝากเงินมาให้เนาะกับทีมงานของอต้าแหละเพ่พี่น้อง,งเนาะทางบริจิตต์บรเซนเพื่อนแน่เพื่อ,นนอมาซื้อข้าวสารเนาะให้กับ ครอบครัวพอแม่นพี่นอ้องเนาะผู้ที่ยังตกทุกข์ได้ยากแบบขาดแขนเขาน้ำจำปาพอแม่นพี่น้องเลยเนื่องในโอกาสวันเกิดของลูกสาวเพิ่นเมื่อนี้เนะาะบอตาก็ต้องขออวยใ่อวยพรเนาะให้เพิ่นอยู่ดีมีแห้งควบเยบ็บยาได้ยวามไขย่ยาส่วยมีนะร่ำรวยเนาะเจริญ พ่อ้มีแต่ความสุข e ยิงย่งๆขึ้นไป yes. พ,พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะกลูกสาวเพื่อนการซื้ออ่าน้องว่าที่าพ่อแม่พี่น้องเอ้ยกเนาะขอขอบุญขอบคุณเพื่อนรักหลายเนาะกโอเคละสันพ่อแม่พี่น้องจังใดบาตาก็คือชิได้พาพ่อแม่พี่น้องเนาะเข้าไปหาแม่ตู้แม่ใหญ่เพิ่นเลยเนาะหากว่าเนาะบาต้าว่าบ่ถืกเนาะว่าบ่แมนว่าซื้อเพื่อนพิษก็ต้องกราบขอโทษขออภัยเด้อเนาะกโอเคละสันพ่อแม่พี่น้องเข้าไปหาแม่ตู้เพื่อนกันเลยเนาะ แล้วพ่พอแม่พี่น้องเอ้ยโอ้น้องเพื่อนทีเขาบระหอดกันเติมนึงเนาะเพราะว่าทางอ่บอลเคยขามาน่ะน้ำท่วงพ่อแม่พี่น,อน,อน้องเนาะเออฝนตกแห้งพ่อแม่พี่น,อน,อน้องทางนี้เนาะเฮ็ดออกเต็มอยู่เพิ่นกะเนาะขายเฮ็ดขาย,ขาย,ขายหอนนึกถึกอยู่แถวน,นี้พอมาแบบน,นี้เนาะทางเฮือนเพ,พ,พิ่นกะคักกะลีพ่อแม่พี่น้องเอ้ยโอ้สบายดีแม่สบายดีโด้ยสบายดีเนาะเจ้าเจ้าเจ้าเบิ่งเป็นจังไดอันนี้เฮยู่ดีมีแห้งอยู่บ่ไปได้มาแต่เฮิง เดินเอาสบายดีพี่ตู่ดิสบายดีเนาะโอ้ยเบิ่งเป็นยังไดงจือหลานได้อยู่บ่นี่เออจืรอลูกจือหลานได้อยู่บ่จืออยู่เผินวะเออเนาะจืรอลูกจือหลานได้โอ้คักแล้วมาบัดนี้นอนเย็นจื่วยๆแม่นบ่บัดนี่อ๋อเป็ั่งเฮ็ดพ่อมอนั่นเออเฮ็ดเพิ่นว่าเนาะโดยบ่ได้ไปขายน้ำมู่บ่นี่ เออดอกงามเนาะดอกงามดอกใหญ่ลีเออน้องเพิ่นเห็นบ่ตาผ่านไปอ่าเนาะเพิ่นว่าเลยจงเพิ่นว่าเออเนาะกินข้าวกับหยังแเช้าๆนี่แกงเ็ดนี่แโอ้แกงเ็ดนี่เออแม่ตู้ได้กินข้าวกับหยังแม่ตู้กินแกงเ็ดเอ่าแซ่บอยู่เนาะเออกินข้าวแลจังไดแน่นึงบ่ท้อง นกินข้าวแล้วเนี่ยอึ้งตึ้งอยู่เพิ่นในท้องนี่เนาะโอ้ดีใจนะเพิ่นบาดมาวันนี้เฮ็ดแล้วเลยมืดแล้วมืดแล้วก็ได้มุ่งบาทนาะโอ้นี่เนาะเพิ่นจังว่าคนอยากได้พ่อแม่พี่น้องเลยเนาะผู้หญิงคนเฒ่าเพิ่นก็แบบโอ้เห็ดตามคว่ำเพิ่นว่าโอลีพ่อแม่พี่น้องนี่เออเบิดงบก่อนเนาะแม่เบิดงบก่อนพ่อแม่พี่น้องเลยเออชาวบ๊ ต่อไปเปนาะเพิ่์กกะชีเอาออกว่าทั้ง <ihrem> พ <hn> ุ่นเพิรนว่าถาอันมีงบมีทึนนะนะแต่ตอนนี้ก็ยังบุทันมีเอ่อยังแต่ลางหญ้าลางยังเลยเนาะจังได้พื้นไฟยังหุ่งอยู่บะนี่โอจังหวะมันบุหุ่งจะมันเป็นอะไรมันเป็นยังได้บุหุ่งจากมือแล้วโอ้ยสามสี่มือไหนเออเด็โบหบ่งโบเดชโบหุ่งเออมันเป็นยังไดเบิ้งเบิ้งลูกขออนุญาตจับเบิ้งหนึ่งเด้อโอ้ยจับเบิ้งลูกเบิ้งเบิ้งเบิ้งเนาะเออมันเป็นยังไดเนาะพ่อแม่พี่น้อง ข้ามเพื่อนกะมันแบบคนละอย่างอะนะเพื <the <the hey ่อนโบเป็นเฮ็ดว่ะเออเพื <the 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 ่อนกับโบเป็นเฮ็ดกันก็ไม่เนเลยเพื่อนกับโบชักคือกันเนาะพ่อแม่พี่น้องนี่เนาะเบิ้งจันบาท่ากันเปิดเบิ้งก่อนเออโบฮุงแมนขั้วเมย์เพื่อนว่าโอรีพ่อแม่พี่น้องเลยลอยขึ้นเลยเนาะมันกักักกันงมบุบเออกระมีแต่ไส้ดอกปุ้มเหม็นเก่าและก่อนเนาะเบิ้งนี่เออ แสดงาหม่เนี่ยังเบรเสียที่หมอไฟยังเข่าอยู่พ่อแม่พี่น้องดอกอาจะมันเป็นอะไรเนาะสากเพลยังเข่าอยู่เป็นนดอกไฟมันจักเนาะเบิ้งเบิ่งเดี๋ยวบอตาสีลองอ่ะเมื่อกับให้ทั้งห้านเพิ่นเบิ่งให้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยบอตากับยังเก็บใบซื้อขายไว้อยู่พี่น้องเดี๋ยวสีลองอ่เมื่อเวเพิ่นให้เออแบบมันมันดับช่วงช่วงกลางคืนบ่ โอ้ดับตอนเจ้าเจ้าดับในช่วงตอนกลางคืนเนาะไม่ตู้เพิ่นว่าโดยไฟไฟบวงกันยังหัวเฉยอันนี้โอ้ยเนาะเป็นเังไรหมากพูดยังไหลอยู่บ่ยังอยู่เอ่ยยังอยู่เพิ่นว่า เนาาะอรมณ์ดีเนาะอารมณ์ดีอารมณ์ดีเห็นมีตู้เพ่นหัวมาตากกระหัวนั่นมีตู้เพ่นนี่แหละพี่น้องก็มีแห้งกระจะอยู่แบบนี้นะเนาะแบบมีความมั่นใจเต็มแล้วแบบเนาะเออแต่ก่อนย้านแต่ก่อนย่านมันกลมโมโตะแต่มันแต่มันโดเลยเนาะการไม้สุธีมาใส่โดย แต่ก oh. ่อนเดี๋ยวมันเป็นคุบน่ปมันเจิ่นขึ้นเจิ่นขึ้นแล้วเขาคุดออกดินมันมีบอนคุดอเป็นคุบมันเจิ่นอันคุดเอาดินขึ้นมาใช่ดินได้เอาดินได้ใส่นี่นะไปเบิ่งก่อนฉันพ่อแม่พี่น้องเลยบอนคุดเดี๋ยวมันเจิ่นโอ้เนาะคุดเพิ่อน่าโอ้นี่เนาะคุดเอาได้นี่เพิ่นว่าเออนี่ข้อไก่เพิ่นกับพ่อแม่พี่น้องเลยไก่อันมันไม่ได้เป็น่ยนางบ่ยังคบเบิ้บ่นละ เออคักค่ะค่ะน้องพี่น้องไก่เพิ่นนี่ก็ยังครบเบิดเพิ่นว่ะครบเบิ้กินข้าวกับแกงเห็ดพ่อแม่พี่น้องเลยกินแล้วกินแล้วกินแล้วเนาะกิข้าวแกงเห็ดแบบไปหาไก่อยู่พ่อแม่เห็ดนี่โอ้ไม่ตู้ได้ได้ไปหาอยู่บ้านเหรอฮะฮะนอนอยู่พิ่งป่ะโอ้ยเนาะนอนเย็นๆนะตุ มันขาดแล้วผมโคอรใจดำลุกนดำไหลโดยบัดบัดนี่คัดโมเกาวะตู้บัดนี่คักเนาะเด็กอีนี่คดอยู่ครลีงนี่เพื่อนวะเย็นก็เย็นเนาะบัดนี่โดยถ้าแบบอ่าเฮามีแบบอ่าไมมเนาะมีไมมมีอยังเห็ดเนนเนนกุนี่นี่โอ้ยเม่ตู้เพิ่นแห้งขี้ยิ้มเปื่อยเปื่อยแล้ว เออโดยโดยเขาก็เอางองตามเพื่อแห้งเขามีก่อนเนาะว่าเงินที่บอท้าเนาะมาให้เพื่อนตอนนั้นเพื่อนก็นนี่มาลงทุนใช่เห็ดนีน่เพราะว่าปูนเนาะปูนเป็นแห้เป็นปูนเป็นใช้เป็นบล็อกเขากับหูหูกันอยู่แล้วเนาะม,มันกับอยากก่อนของงนางแพงแน่นะโดยเออนี่มีแต่เสียเสียดายแต่ไฟเพื่อนนะเนาะตอนนี้นอกแล้วไม่เป็นอนองแต่แพนซากนี่บอถ้าคิดว่ายังโมเสียดอกเพราะว่าไฟไฟยังเข่าอยู่เนาะ จับได้โดยเนาะเพราะว่ใครยังเล่นเขาอยู่บอต้าสงสัยในดอกตอนนี้เนาะในดอกไฟเพ <this>, ื่อนี away, ่แหละเพื yeah. ่อนพี่น้องเลยแต่บอต้าเองเนาะกับโบเคยเปลงโบเคยมากเนาะกับมีแต่สีเมื่อรองให้ทางอันเจ้าของอันห้านเพื่อเมื่อน้องเบิ้งให้นะก็มีแตสาน่าเจ้าจ้าเนาะแบบบอต้ากับบอเรนมาเยี่ยมแต่โดนเติบแล้วเนาะโดนกินเหรนะโดนเมนแล้วเนาะเพคนใกล้ดูยเข้ามาอีเล่ย์ละ Uk, เพิ่นกะชิบุกเข้ามาคือกันบอาจิตกับอพ่อแม่พี่น้องเลยลำบากเราเป็ <laughs> นหนูกับ <laughs> พ่ปเป็นนั่งนึกเน,นาะโ <laughs> <laughs> ค้งกันให้ขันหน้ามาท่านแล้วพ่อแม่พี่น้องมาทำกันสองคนมื่อนี่ก็ได้มื่อนี่เด้อลูกซื้อเข่ามาฝากไปด้วยจังได้ยังลายอยู่บ่กเขานะจมขึ้นหอดอย่าได้จมขึ้นหอดลูกนะเอ้อแล้วโอ้ยเข่าเข่ากินใกล้ชิบุดแล้วบ่ยังโยยังโยเออนีอ่เนาะมือ่อนีอ่กะมีผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่นเนาะเพิ่นกะซื้อเนาะ พอมอทีพมผักดีเนาะอ่าเพื่อนก็ได้ฝากเงินมาให้ซื้อข้าวสารมาหนิเนาะซื้อข้าวสาร <c oughs> อ่ามาให้สอบหนึง่งแล้วตู้เด้ออ่าเนาะเนื่องในอ่าโอกาสเนาะครบหอบวันเกิดของลูกสาวเพื่อนลูกสาวเพื่อนก็ซื้อน้องวาลิซ่าอ่าขออวยใส้อวยพรให้พ่นอ,นนอนั่นน้องเพื่อนแน่ไปตู้เอ้ยขอให้เพื่อนอยู่ดีมีแห้งแน่ เออทุกคที่มาได้ดูที่อันไอย่างได้ได้เงินได้คำได้เข้าได้หนุนได้ก่วยได้กตาดวยเหลาภไม่ไงไม่เข่าเจ้าขอฝันมันฝันเงินไม่เข้าก็จะหยุดหักจับเอาน้ำมือมือหลานแอ้มาช่างเฮิรนช่างชันได้บนอยู่บนเสา

เป็นกระเป๋าปล่อยปล่อยไปพม่พี่น้องมีความสุขลุกสบายให้อายุมันกวดยืนคือไอแม่ตู้เนาะตู้เนาะเออให้มันให้ยืนเปิดโซลาร์ซับกดเซรั่งเซนีนตนะเฮ้ขอเบิ้งเขอเบิ้งหูหลุ่นั่นเป็นไหนได้โอ้โหเขอเบิ้งหูอีกพ่อแม่พี่น้องเลยโอ้ยเห็นหุ่งคักยี่บ่ไหนเหรอ เพ่นกลได้เ็เป็นโมโมะอยากืงโอ้เป็นโมโมะเนาะแต่ก็อยากเบิ่งอยากเห็นพ่อแม่พี่น้องเลยซาถูกเพราะว่าเพื่อนกันเนาะว่าอุ้มๆไปตามมรจชาคนเท่าเพื่อนไปพี่น้องเพื่อนไหนพ่อเนาะพากันนุ่มเอาเพื่อนพี่น้องเลยเนาะซาถูน บ้านไทยชุมมะเดชพบุกพบลน้เจ <pu> ้หมหอใหญ่เจ้าไผ่หอยไมเขาชุกช้นู่อยู่นี่ไม่แห้งีฟางหางยาวเขาชว์ข้าวยาวไกีโดยโดยซาถุเนาะตุเนาะโดยฮฮโดยบ่ได้กินแล้าบแมงจุจีบันี้ตู้่ได้กินแลวบแมงจุจีบันี้ฮะ ได้ก hey, oh, oh, ินเอาหมดแล้วเอาหมดยามแล้วบอวันนี้เอ่อหมดยามแล้วเนาะจังหน่อยกะอ่ายามกบยามเขียดเนาะปีงกบปีงเขียดแล้วจังหน่อยนี่กะโดยอ่าเราว่างเฮ็ดก็แม่งจุจีนี่ตัวได้ซ่บฮะเฮ็ดก็บไป เอาอย่าแม่จุจีฮิตก็แซบไปแนวนึงเพิ่นวแม่จุจีก็แซบไปแบบนึงเพิ่นว่เนาะออดดด ว้ายเนาะตั้งแต่เบลงนี่คิดว่าคือชิตกอีกบ่าาบ่ตาคิดว่าเนาะฝนนี่มืดมืดมากเลยผลพ่อแม่พี่น้องทางเหนือเนาะเออดำกึบดำกองมาเลยยังได้ฝนตกมานี่ก็ะหัวอยู่บ่หรือว่ากระหัวบ่เออแนวไผ่หย่าเนาะแม่เนาะโอ้แนวไผ่หย่าว่าบนหัวกระหัวบนบ่หัวกรบโบหัวเพป่นว่าโดยโดยจ้าเจ้าวก็คือว่าอะไรเนาะเพราะว่า โดยเพราะว่าไม่นี่มันน้อยพ่อแม่พี่น้องนี่เนาะไม่เอ็นว่าหลังคามนี่ถ้าเขาใช้สังกะสีนี่ตอกสังกะสีนี่บรอยากได้เนาะอีกอย่างนะมาตาคิดว่าเขาต้องมีไม่ใหญ่ๆจะกซ้ำแขนหรือว่าเป็นไม้แบบวงไม่เช่นนะนะพ่อแม่พี่น้องนะไม่เช่นคือขาวมันจั้นเนาะเออคักอันแม่คิดว่าชี้ได้จากปีนี่อ่าแม่โมงหยาเนี่ยอันม็นกับ เฮาผู้ใดไผบ้างก็ปีหน้ามันก็ได้โอ้แสดงว่าปีต่อปีเนาะโอ้ปีต่อปีเืองญานี่บ่แม่พี่น้องเ้ยผู้ใดไผบ้างกเหียนไวเบิดไวเนาะโอ้เจ้าพี่น้องแเนาะไก่โอ้ไก่เพิ่นใหญ่เไปได้พี่น้องเนาะเป็นชาแล้วหั่นจันอยกโอ้ยได้ลูกเบิดอ่า10โตหันปา11โตเนาะบ่ตาซื้อมา่แม่พี่น้องใหญ่เบิดูโตเนาะ เออใหญ่หมดกูโตเบิ่งจันเดี๋ยวสิไปย่อเข่ามาให้ประตูพิ่นก่อนแนมออกไปอย่าคือผลยิบยิบพ่อแม่พี่น้องเนาะไปย่อเข่าให้ประตูพิ่นก่อนพ่อแม่พี่น้องเลยเบิกงนี้คือสิเปียกแล้วถ้าบ่ย่อมานี่เนาะขออนุญาตตั้งกล้องไว้ก่อนโดยโดยโอ้ยเนาะมาตอนนั้นห้อนเนาะแม่เนาะมาตอนนั้นห้อนอยู่ได้เองก็ดีใจ sao nó sao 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 nó sao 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 xa xa sao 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 ba bay hả, con ดิได้กินหลายเดือนเติบอยู่ดอกพราะไม่ไปร้องเลยนี่ก็ได้คัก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 ไปนี่อ้อบอต้าเองก็ดีใจแล้วมาเถอะใดก็เห็ดไม่ตู้เพิ่นอารมณ์ดีเนาะหัวเฮ้อยอยู่บัดอันพอตู้เพิ่นได้ฉันว่าอ้ายอายเจ้าเบาหรืออ้ายไปอ๋ออยู่หน้าพุ่นเนาะเพิ่นเนาะเอออยู่ป่าอยู่ดงพุ่นเพิ่นนะ เจ้าเจ้าวิสระห้าจ้างเลยจ้างกันแล้วเพิ่นมามาเฮ็ดโอ้บัดมีเวียกมีการมีงานหลาเพิ่นมาเนาะเเออจ้าพิ่นงโอ้จ้างเพิ่นอันนี้เริ่นงกาจ้างเพิ่นแรละมาเฮ็ดโดยๆอ่าแบบอ่าหรือว่าอันจังได๋บัดนี้งามหน้านี่นะเพราะว่าหน้าพนแล้วแม่แม่จะไปเฮ็ดหน้าน้ําไผปีนี้บ่โอ้บ่ได้เฮ็ดเนาะยันว่าแบบปีนี้คิดไว้แล้วนะเออบ่ได้เฮ็ดเนาะ โอ้จะไปหาล่ะแม่สิไปผัดปะนี่ยดิกตบว่าไปเอ็ดนานมู่ครั้งหนึ่งนะโอ้ like โอได้ปะอันไม่ไม่ตู้เพ uh> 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 uh uh ิ uh ่นนี่เนาะได้ป้าโบได้โดยโดยถ้าสิไปเฮ็ดหน้าบัดอ่าได้ปะาไม่ตู้เพิ่นเมย์เพิ่นว่าเลยไปโบได้แล้วฉันตู้น้อยเพิ่นแล้วเจ้าเจ้าแสดงว่าก็มีแต่รับจ้างระบายกินนะนาะแม่เนาะเพราะว่าป้าไม่โบได้เด้พูดแม่พี่น้องไอเมย์เพิ่นเท่าแล้วอ่าจะให้ลูกหนีป้าอยู่บ่ฮะ เดี๋ยวมันนี่มีกันหนีแล้วมันไม่มีกันหนีแล้วเพื่อน่าเนาะกระไฟเสียกให้หนีป้าเนาะตู้เนาะเออไปเพนไม่ได้กินกันเข่ากันอยู่กันหนีจ้าจ้าวเลยเบื้องยุคขมากนะยังลายอยู่วะเบิ้อแล้วไปจักนะคือเห็นกองก้นกับดอกอยู่ฮนเออป้าบ่าวตากับบาริสซูภูมาต้อนเพิ่นช่ำเนาะรอบนี้เออแถวบ้านนี่มีขายอยู่บ่เนี่ย เออเดี๋ยวบ้านนี่มีขายอยู่ป้าเบิดแล้วพ่อแม่พี่น้องนะี่นะเออเบิดแล้วนี่ใช้ผู้เด,ดินยังจักใบเั่นนี่ยังใบเดียวนี่ผู้ก็ยังใบเดียวพ่อแม่พี่น้องเลยห่อขอลอมอยู่เนาะห่อขอลอมอยู่ให้กหออลัวห่อก้อนท้องอันนี้โอ้ยโอ้ยฉาาันกระหัวเฮ้อเฮ้อเฮ้อเนาะหานะาเขียวกับนี่เขีวโดยโดยแต่น้ำบ้านนี่มีขายอยูย่เนาะ เออโดยโดยมีใครอยู่เพื่อนไาในบ้านนี่เดี๋วว่าอะไรก็เขียวอีกแล้วเอ้าเบิงยำบาดนี่ระวังอันเขียวรุดเด้อตู้เด้อระวังเขียวรุดเด้อรบอว่าเดียวว่าหัวนอกไปไม่ไดโอ้ยเดยวอโดยขมาเป็ดโม่โอ้บหได้ไปที่ใดเอาอันขมากัมพูนี่เป็นโมูเนาะเออเป็นโมูไปไม่ได้ เฮ็ดนี uh. oh, um ่มันคมบ่แม่หรือแบบใด้เนี่ยเออเบึงเบิ่งเนาะโอ้ยแาบคมอยู่มันบบคมอยู่ล่ะตัวนี้นะเฮ็ดเพิ่งหวานตัวนี้โอ้ตัวนี้บคมบันไหนบานอะไรเฮ็ดเพิ่งหวานโอ้ตัวนี้เปิ้ลกระเลื่อยปนเพิ่้เพิ่เก็เลยบบปนอ๋อเห็ดละงูกนี่ของมักเนี่ยพ่อแม่พี่น้องเนาะอันนี้มันกำลังอ้อดีโบมันอ้อลายมป็นสีชมพูโอ้ดูดูจ้าวจ้าวจ้าวเนาะทั้งเก็ดพลอยละงอกละบาดนี่นะมันอ้อยพลอยะหลายบ้านเนี่ยโดย บอลบนนอกหลายแม่สิโทรบอกแม่สิหาไว้ให้เจ้าเจ้าเจ้าโอ้เนาะโดยโดยได้ของฝากจากเมย์เพิ่นอีกแล้วชฉยเมื่อนี่พวยพี่น้องส้มตี่มกับไกตู้โอ้ยเตรียมให้เรียบร้อยพ่อแม่พี่น้องเลยตกกระเจี๊ยบก็ได้น้อยนึงมาแต่จะหาเห็ดเออเนาะเมย์เพิ่นกันจนบอเอาไว้ขายพวยพี่น้องย้อนอยากไว้ฝากเพื่อนว่าเนาะโอ้ไผยังตรวจตรวจดูพ่อแม่พี่น้องเลยเบิ่ง เออบักหอยแล้วก็เขียดเอ้าเขียดนั่งอันนี้เขียดเหลืองอ่าเขียดเรื่องพว้แพี่น้องเนาะคนคนลุกยุกใหม่เริ่มสิบุญอยากเห็นแล้วได้พ่อแม่พี่น้องเนาะเขียดเรื่องนี่นี่ฮะมันมืดพ่อแม่พี่น้องเลยเนาะเขียดเรื่องนี่บ่มันมันมันบริคือเขียดอีหมู่เลยพ่อแม่พี่น้องมันอยากค่ายค่ายคือเขียดกระปาเนาะเขียดกระปาคายเงาเงานั่นพ่อแม่พี่น้องอาจทีเคยเห็นบ่หรือจังใดเนาะเออโดยน่าเพื่อนก็ให้ เป็นโถงเนาะเมื่อบาตากับปันกันอีกแล้วก็บาจิตพ่อแม่พี่น้องเนาะเพราะว่าโอ้ยปันกันนุ๊บกินเบิดนี่โอ้ยพ่อแม่พี่น้องเลยดีใจดิโดยโดยโดยดีใจเนาะบาต้ากับพ่อแม่พี่น้องเลยเบิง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 เนาะจันเดี๋ยวสิอ่าบอกแม่ตู้เพิ่นก่อนพ่อแม่พี่น้องเลยโดยเดี๋ยวเดี๋ยวมันมือหน้าเดี๋ยวสิซื้ออันฟู่มาต้อนหลายๆเด้อเจ้าเพคนว่า มื่อนี้ลูกจะเอาเงินให้ให้แม่เพื่อนนี่ไปซื้อน,น้ากลางบ้านมาให้ก่อนเด้อเออเพราะว่าพู่ยังใบเดียวพี่น,น้องนี่อันนี้แล้วมูเพื่อนนะเนาะเพื่อนว่าบบมีอันมูเพื่อนอะไรกับ,บได้ไปที่ใดเอาขามากขามพูเป็นมูเพื่อนว่าเออเนาะเป็นมูเป็นเพื่อนแล้วพี่น้องแต่ภาษาคนฒถาเพื่อน,น,คคนพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเออเนาะเนาะเดี๋ยวมาตาก,กังงนอยางเงินให้ไปตู้เพื่อนอันนี้เนาะพูดของไ่ตู้เด้ออ่าเอาเอาไปซื้อพูเด้อตู้เด้อ

สะสมาหาใจแลเพ่คำพขึ้นชุกขึ้นหวขึ้นจะเป็นเจ้าเป็นนายอให้เจ้าไปเจอชาวยเลยใช้แห่มขึ้นสาสาถุเนาะมีตู้เพิ่นกันได้แล้วไปนอยลงแล้วแ้วนี่เขาโอ้ยดีใจเนาะบอตาก็ได้ยินนะคำพ่าใช้พรจากมีตู้เพิ่นเนาะนี่การที่ให้่แม่เพิ่นเนาะตัวนี้ไว้ซื้อมาพลิกประเดเป็นนัว จังหาสพันกม่ไปนองเลยเนาะโดยอานาเนาะดีแม่ในมันยังึงกันไปกันมาน้ำทาสลดปอดัปพระเจ้าทรงนำบ่งแงงทักษะมันมีมารสตาในมีจต่พระเจ้าเป็นปุรุรหักก็ดมาักษารแไปจากมาตาุกมาซาถุเนาะอาเมต้ก็ใหยู่ดีมีแหงบัดทั้งซองแลยเนาะใหยายุมั่นกว่าเยินเลยตู้เด้อ โดยโดยลกูกหลานมีเวลามีโอกาสก็จิมาเยี่ยมมาคอยไหม,<า>มโดย <c oughs> โดยนี่มัวอยู่พ่อแม่พี่น้องเลยคัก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 เนาะเบิ่งเดียวบอตาเนาะสี่เลาะอ่าพาพ่อแม่พี่น้องเนาะเบิง่งรอบๆเพื่อนพอดีคือน,นึงว่าเ <c oughs> พิน่นอ่ายังขาดเรือแบบใดอันนี้นานพ่อแม่พี่น้องเลยโอ้นั่นน่ะซื้อไพด่านเก่าเนาะ โดยแบบยังชังโหยังบกพรอยโดยโดยจ้าจ้าเพราะว่าโดยเพราะว่ามื้อนี้เขากับมีแล้วเนาะอ่ามักพิกเป็นนัวด้เบิแล้วบิสเม่เออแม่หาไม้ตัวนั้นเนาะโดยเชื่อตัวทีอาเฮือนชาเนี่แหละบอลชนอาศัยอยู่นี่แหละเนาะเพราะว่า แม่เพิ่นนี่ก็เป็นห่วงนะแม่ตู้เพิ่นแหละพอให้ได้แมออยู่สนุกสบายนะแม่ตู้เพิ่นก็นี่ได้เงินมานี่ก็มาทุ่มเทใช่ครับเพื่อนนี่พ่อแม่พี่น้องเนาะเห็นบอกเพิ่อนอ่าก็โอ้ยเฮ็ดแท้จริงพ่อแม่พี่น้องต่อไปก็คือที่ได้หลังไงหลังงามตามจุดประสงค์ที่แม่เพิ่อนอ่าคิดไว้แล้วเนาะถ้าแม่เพิ่นดูพิ่นกรยันยังได้สิปลูกมันพร้อมบ่นั่นน่ะ ได้บ่มันอันอออาละาอนําขาอโดยแบบป้านีก่อนเนาะปู่พอได้อยู่ได้กินบ่แม่พี่น้องเอ้ยเนาะโดยอ้านี่เนาะเพิ่นก็เอาเฮ็ดให้พร้อมบ่แม่พี่น้องเนาะบาตาก็ดีใจบ่แม่พี่น้องเนาะก็คือสิได้อ่าอโตกลับเด้อตู้เด้อโดยอาจารย์สดีอ่าสดีโดยเนาะเบิ่งบ่ตาก อ่ะส uh, <laughs> oh, no? uh, ีออกมาเบิ n ่งทั้งนอกก้อนผ่เป็นพี่น้องเนาะโดยว่าเพิ <dropped> ่นแบบใด้น <hops> ี่คือมาเก่งแท้เห็ดเฮือนเห็ดซานน่ะนี่เนาะบัดอันนี้น่ะเสียที่แต่บ่แม่นเฮือนเพิ่นผ่เป็นพี่น้องเอ้ยนี่น่ะเฮือนของอ่าลูกเขยเนาะเอ้อนี่เด้เนาะอันที่แม่เพิ่นเว้าหั่นนะแม่เพิ่นเว้าว่าอ่ายังยังบ่มีอันแม่ยังยังบ่มีหญ้าพ่่อแมพี่น้องยังบ่มีหญ้ามุ้งเนาะเพราะว่า ย่านผลพระผลหยังนะะะอนะนะและ้วก็เฮือนเพิ่นก็คือวบาแหละแนวมุงหยนะ่าเนาะบอนหัวแน่บอหัวแน่แล้วก็ดอกบุแล้วพี่น้องเลยเนาะแต่ก็เก่งเลยพีน่น้องเนาะสำนี้พอมาตอนนั้นเห็นนันปูพื้นทั้งนั้นหน่อยนึง่งพี่น้องอย่างนี้เป็นห่านอยู่มาแบบน,นี้จังว่าโอ้ยแล้วเรียบร้อยแล้วพีน่น้องคักๆเนาะนี่เออโดยเนาะก็โอเคเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้บ่าวตาก็ดีอกดีใจหลายๆเนาะ ที่ได้มาเยี่ยมมาคอยมีตู้เพิ่นแล้วก็ต้องกราบขอบ,บุญขอบคุณเนาะมือัอนี้ก็พอมอนทีเนาะพรมพักดีอ่าเนื่องในโอกาสเนาะครบฮอ่วันเกิดอ่าของลูกสาวเพิ่นเนาะกคือน้องวาลินซาแหละพ่อแม่พี่น้องเลยเนาะการจังใดกข็ขอขอบุญขอบคุณเนาะขอขอบอกขอบใจเพิ่นคอยเพิ่อนอยู่ดีมีแหงนะ้งเนาะร่ำรวย น้อคอยมีแต่ความสุขกายสบายใจมีแต่ความสุขยิงยิงขึ้นไปเด้อน้อพ่อแม่พี่น้นองรวมถึงพ่อแม่พี่น้องเนาะที่ว่าเขามาติตามับชมเขามาเป็นกําลังใจให้บาตาอยู่ตอนนี้เนาะแล้วก็าบกฏขามโฆษณาของบาตาไปพ่อแม่พี่น้องเลยเนาะบาตาขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องวัตถคขู่สูคนเลยเนาะที่เขามาเป็นกําลังใจบาตาเนาะแต่ต้นเสมอมาพ่อแม่พี่น้องบาตาก็สะได้ขอจบคลิปเด้อเนาะก็สิได้ขอกล่าวเข้า่ขอขอขอาสบายดี